ตอนนี้ผมอยู่บนเรือ Titanic ที่มีมูลค่าราวๆหนึ่งร้อยล้านดอลลาร์โดยประมาณนะครับ ซึ่งผมอยู่ในเรือที่มีฉายาที่ว่าไม่มีวันจมเลย
Wow.
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไม่มีวันจมอย่างที่ว่าหรือเปล่า แต่ตอนนี้ก็ถือว่ามืดเป็นที่เรียบร้อย และลืมบอกไปเรือลำนี้มีความสูงซึ่งสูงมากๆ แล้วมีทั้งหมดเก้าชั้นด้วยกัน ซึ่งเรือลำนี้ผมคิดว่าเออก็ เฮ้ย อะไรน่ะ ภูเขาน้ำแข็งงั้นเหรอ อ้าว มืดไปซะแล้ว เฮ้ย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  เมื่อกี้เหมือนเราเห็นอะไร อะ อะไร เออ อะไรเหรอเพื่อน เออ ภูเขาน้ำแข็งช่วยด้วย ช่วยด้วย มีภูเขาน้ำแข็ง ระวัง ระวัง ทำไมคนต้องมาชุมนุม เรือลำนี้ได้รับฉายาว่าไม่มีวันจมเลยนะ เออ เนี่ย ก็ห้องกั้นน้ำทั้งหมดสี่ห้อง ไม่สี่หรือห้าห้อง หรือสิบห้อง เออ เนี่ย ขูดไปแค่นี้ก็ไม่เป็นไรหรอก เอาเป็นว่าช่างมันเถอะเรื่องภูเขาน้ำแข็ง เอาเป็นว่าคุณเคยดูหนังเรื่อง Titanic หรือเปล่าอ่ะ เออ เป็นเรือที่ไม่มีวันจมอ่ะ ซึ่งแบบเหมือนชนภูเขาน้ำแข็ง แต่ผมคิดว่ามันต้องรอดแน่ๆ เออ ภูเขาน้ำแข็งอะ เออ คุณเคยดูไหมอ่ะ เออ มันจะมีฉากที่แบบแจ็คกับโรสกอดกัน อ่า แล้วก็ตื้อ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  แล้วก็มีเพลงขึ้น พอพูดถึงเพลง เพลงก็น่าจะขึ้นมาทันที แล้วผมก็จะลองด้วย
ทุกค่ำคืนในความฝันของฉัน ฉันเห็นและรู้ รู้สึกถึงคุณได้ รับรู้ว่าคุณนั้นยังอยู่
อ้า อ้า ฉันรู้ข่าวน้ำแข็งตะโกนอะไรกันเนี่ย นายไม่รู้เหรอว่ามีภูเขาน้ำแข็งน่ะ เออ เอาเป็นว่านายไปดูที่ใต้ท้องเรือแล้วกัน ใต้ท้องเรือ อืม ห้องกั้นน้ำมันคงน่าจะปิดหมดแล้ว เออ อืม เรือแล้วสุดท้ายเรือก็แล่นต่อได้ อืม เฮ้ย ต้องให้ไปดูอยู่เลย เสียเวลา แต่ก็ลองคิดดูมันอาจจะเป็นไปได้ก็ได้ที่เรือลำนี้อาจจะจม เฮ้ย นาย เอาเพื่อน น้ำเข้า น้ำเข้าเฮ้ย น้ำเข้าอะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวห้องกั้นน้ำมันกันไม่อยู่เหรอ เฮ้ย ก็ห้องกั้นน้ำอ่ะ แบบภูเขาน้ำแข็งมันฉี่แบบ เอาง่ายคือมันแบบเกินที่ห้องกั้นน้ำจะรับไหวอ่ะ เออ นายลองคิดดู คิดดู คิดดู ฮะ ภูเขาน้ำแข็งเมื่อตอนนั้น มันขูดกับเรือ Titanic แล้วห้องกั้นน้ำก็มีแค่สี่ห้าห้องเองมั้ง แล้วถ้าเป็นไปได้ ภูเขาน้ำแข็งก็ขูดห้องกั้นน้ำจน จนแบบมันขูดเลยมากกว่าห้าหกห้อง อาจจะถึงเจ็ดห้องเลย น้ำเลยทะลักเข้ามาได้ เฮ้ย แล้วแสดงว่าเหล็ก เหล็ก เหล็กมันก็ควรจะมีคุณภาพสิ ทำไมภูเขาน้ำแข็งมันขูดเหล็กได้เนี่ย เฮ้ย ต้องมีการโกงอะไรเกิดขึ้นแน่ๆ เหมือนนักการเมืองประเทศเราอ่ะ เฮ้เรือ Titanic ที่มีมูลค่าราวๆประมาณหนึ่งร้อยล้านดอลลาร์กู ถ้าจะโกงจนมูลค่าตกเหลือห้าสิบห้าล้านจะถึงไหมเนี่ย เฮ้ย อุตส่าห์ซื้อตั๋วห้าร้อยปอนด์มาเนี่ย เออ ชั้น first class ห้าร้อยปอนด์ เรือลำนี้บรรจุคนได้ตั้งสามพันกว่าคน นั่นหมายความว่าถ้ามีเรือชูชีพอยู่ เออ เรือชูชีพ ฮ่าฮ่า ฉันต้องรอดแน่ๆ เรือชูชีพ เรือชูชีพอ่ะ ต้องพา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดีๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทำไมเรือชูชีพมันน้อยจังเลยวะ เรือลำนี้จุคนเราเราได้ตั้งสามพันกว่าคน รวมพนักงานด้วย น่าจะถึงละมั้ง อ๋อ พวกเราจะตายกันหมด เออ ตั้งสติก่อน เฮ้ย อุตส่าห์ซื้อตั๋วมาตั้งห้าร้อยปอนด์ อุตส่าห์ไป ไปขู่และขู่ฆ่า ฆ่าคนรวยอ่ะ แล้วเอาขู่แล้วก็ฆ่าทิ้งอ่ะ แล้วให้มันมามอบตั๋วให้เรา เอ๊ะ เมื่อกี้นายพูดถึงอะไรนะ ฆ่าฆ่าอะไรนะ หรือว่านาย อ๋อ ผมหมายถึงเล่นพนันน่ะ เออ เล่นพนันแล้วชนะมาได้นะ เออ เล่นพนันอ่ะ เออ กับคนรวยอ่ะ อืม ฉันนี่โชคดีจริงๆที่ได้ตั๋วชั้น first class นี่ขนาดเรือจมขนาดนี้นายคิดว่าการชนะ เออ คนรวยคนนั้นยังเรียกว่าโชคดีเหรอ ก็ตอนนั้นฉันคิดว่าโชคดีไง ความจริงแล้วผมขู่ฆ่าได้แหละ เออ แต่ แต่ว่า เออ ต้องแบบ อืม เผื่อ เผื่อแบบมันรอดไปได้แล้วเว้ย แจ้งความกูติดคุกนะเว้ย เฮ้ย และเรือ Titanic ลำนี้เรือ เรือที่ไม่มีวันจม มันต้องเป็นแบบ ต้อง ต้องถูกบันทึกในประวัติศาสตร์ว่า ห้ามขี้โม้ แล้วก็ห้ามพูดว่าเป็นเรือที่ไม่มีวันจม เพราะว่าเรือส่วนใหญ่ที่ผมเคยเห็นแม่งเรือที่บอกว่าไม่มีวันจม ไม่มีวันจม สุดท้ายมันก็จะจมอยู่ดี เหมือนพูดให้เป็นลางอ่ะ เฮ้ย ผมต้องรีบขึ้นเรือ เรือเต็มโว้ย เฮ้ย ไม่เป็นไรยังมีอีกชุดหนึ่ง หรือว่าเบียดเบียดกันได้ เฮ้ย ผมขอเข้าหน่อย เฮ้ย ไอเวน มึงอย่าเข้ามานะ ถ้า ถ้ามึงเข้ามาเรืออาจจะรับน้ำหนักไม่ไหว ใช่ใช่เรืออาจจะนับรับน้ำหนักไม่ไหว เอาหน้าให้ผมขึ้นไป อาชึบ โอ้ อ้าว โอ้ย เออ นี่คุณผลักผมทำไมเนี่ย เออ ผมไม่อยากตาย ไอเวน ไอผู้ชายหัวโล้นเวน บึกบึก โอ้ย ไม่เป็นไร ผม ผมเสียสละอยู่แล้ว เออ ขอบคุณมากเลย ดูสิ ไอ้ผู้ชายคนนั้นเป็นคนดีเหลือเกิน เฮ้ย ต้องมาเสียสละไอ้ให้กับไอ้ขยะสังคมนี่ ลดเชื่อได้ โอเค เดี๋ยวจ้าจ้า ชมน้ำหน้า ฮ่าฮ่า เอาเป็นว่าผมจะช่วยลดเชือกให้กับทุกคนเอง ถึงแม้ผมจะไม่ได้ขึ้นเรือก็ตาม ลดเชือก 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 เออ เราจะรอดแล้ว ขอบคุณมากเลย เฮ้ย นายนี่เสียสละจริงๆ เดี๋ยวผมช่วยนะครับ โอเค นายคนดีคนนั้น โอเค เดี๋ยวผมลดเชือกให้ ลดเชือก ลดเชือก โอ้ย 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 มึงจะเข้ามาอะไรกันเยอะแยะเนี่ย เอ้ย ไอ้เวน เรือมันนับไหนมา น้ำหนักไม่ไหวแน่ๆ มาถือ อืม ลดเชือก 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 ไอ้เวน มึงลดเชือกภาษาอะไรเนี่ย แม่งลดเชือกยังไงก็ไม่รู้ โอ้ย เรือกูเอียง เออ ผมจะตกแล้ว ผมไม่มีที่นั่ง ลดเชือก ลดเชือก ก็พวกคนบอกให้ลดเชือกแล้วไม่ให้ผมนั่งก็ถือว่าเป็นการแก้แค้นไปแล้วนะกัน อ่าช่วยผมด้วยครับอ่าไอเวนไอฝั่งนี้มันลดเชื่อภาษาอะไรฉาบแช่งมัน โทษที ขนาดผมฉาบแช่งลุงคนหนึ่งที่อยู่มาแปดปีแล้วมันยังไม่ตายสักทีเลย อ่า เฮ้ยทุกคนเกาะไว้แน่นๆนะ ไอเวนนี่มันลดเชื่อภาษาอะไร เออ ไอหมวก ไอไอหมวกอันนี้นะครับ ที่เป็นคนลดเชื่อให้กับพวกคนในด้านนี้อะเออ โอ้ยไอ้ไอหมวกเวนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาโทษผมได้ไง มาโทษความผิดผมได้ไงอ่ะ อ้าว ก็ คุณอยู่ด้านนั้นไม่ใช่เหรอ ผมอยู่ด้านนี้ ผมลดเชื่อให้ฝั่งนี้ตลอด เออ โอ้ยบ้าบอยความผิดให้ผมทำไมเนี่ย เอาเป็นว่าผมมาทัวร์เรือ Titanic ก่อนตายแล้วกัน และนี่คือห้องกัปตันนะครับ เออ และห้องชั้นล่างพวกนี้อะเออ แล้วดูจากสภาพมันคงน่าจะจมน้ำ แล้วอันนี้เป็นหัวเรือที่แบบแจ็คกับรถอันนั้นนะครับ เออ แล้วส่วนตรงนี้เป็นแบบมันจะมีแบบสามห้องนะครับ เออ ในแต่ละชั้น ซึ่งชั้นบนบนจะเป็นชั้นของพวกคนรวยนะครับ เออ มันจะหรูๆหน่อย อ่าช่วยกูด้วยเรื่องมาโหอ่า นี่มันลงปล่อยเรือลงภาษาอะไรเนี่ย ใช่ภาษาไทยหรือเปล่า ก็เขาก็กรีดร้อง โอ้ยเวนแม่ง นี่ไงห้องคนรวยแม่งพื้นกระเบื้องอย่างหรู เฮ้ย ไม้คุณภาพนะครับ เออ เป็นชั้นสำหรับคนรวยเลยเฉพาะ ส่วนตรงนี้ผมเข้าไม่ได้ มันจะเป็นเฉพาะพนักงานน่ะ เออ เฮ้ย ไหนๆก็จะจมแล้ว เสพบรรยากาศ เฮ้ย เขาอนุญาตให้ผู้หญิงขึ้นไปได้ เฮ้ย อืม ไม้หรูค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน เฮ้ย และนี่คือห้องสำหรับคนรวย แถมมีลิฟต์ให้ด้วย แต่ในขณะที่จมน้ำอยู่ ระบบลิฟต์คงน่าจะใช้งานไม่ได้แล้ว เฮ้ย ห้องไฟฟ้ามันคงน่าจะจมไปแล้ว แล้วตรงนั้นก็ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นห้องสำหรับคนรวย ซึ่งแน่นอนมันไม่ใช่ห้องของผมดังนั้น มันจึงถูกล็อกไว้ และนี่คือรูปภาพ รูปภาพอันนี้น่าจะราวๆหนึ่งล้านดอลลาร์ ผมน่าจะควรขโมยไปก่อน <laughs> เฮ้ย แล้วก็มีลิฟต์ต่างๆนานาเฮ้ย อันนี้อะไรอะ แล้วอันนี้ก็คงน่าจะเป็นคล้ายๆบาร์ เฮ้ย บาร์เทนเดอร์ไม่หายไปไหนวะ กะจะดื่มเหล้าไปด้วย โอ้ชีต เออ ชั้นของคนชั้นกลางก็คงน่าจะจมด้วย เฮ้ย ถึงแล้วชั้นของคนชั้นกลาง ชนชั้นกลาง เนี่ย เฮ้ย สำรวจไม่ทัน แต่ก็ อืม ก็เป็นห้องสีขาว ก็หรูอยู่ในระดับระดับหนึ่งนะครับ เออ แต่ไม่เท่าห้องคนรวย และผมก็เพิ่งซื้อมา ความจริงมันควรน่าจะมีพนักงานบอกผมนะ แต่แม่มเรือ Titanic ดันจมก่อน ลิฟต์ก็ใช้งานไม่ได้แล้วด้วย และนี่คือห้องคนรวยนะครับ ก็จบไปที่เรียบร้อยสำหรับห้องคนรวย แล้วก็ห้องชนชั้นกลางที่จมน้ำไปแล้ว แล้วผมก็ สำรวจไม่ได้ด้วย แม่มจมน้ำ เฮ้ย เรารอดแล้วเพื่อน อืม มีเรือให้เรารอด แต่ก็ควรจะสำรวจด้วย ก็จะมีเรือ ซึ่งเรือก็ไม่พอหรอก เออ แล้วบางคนแม่งเรือแม่งเรือลำนั้นมันครบหรือยังวะ เนี่ย <laughs> เรือลำนั้นแม่งปล่อยเรือได้เปลืองมากๆเลยอ่ะ แม่ง มากเลยอ่ะ เออ แบบมีคนเดียวอยู่บนเรือ แล้วปล่อยให้คนอีกหลายคนหลายพันชีวิต ตายอยู่บนเรือ และอันนี้ก็เป็นห้องคนขับ เราควรจะ อันนั้น แล้วเขาก็มีอย่างน้อยก็มี เสื้อชูชีพแจกนะครับผู้ชม เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนวิ่ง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  เฮ้ย วิ่ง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 ไปหาเรือลำไหน เรือลำใหม่ต้องหา เพื่อที่เราจะได้อยู่รอด สำหรับผู้ชายของเรา เขาจะอนุญาตให้ผู้หญิงกับเด็กได้ไปก่อน นี่ก็พนักงานเท่านั้นถึงอันนั้น เฮ้ยเฮ้ยวิ่ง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  เราจะเกาะตรงนั้น เฮ้ยสะดุดล้ม โอ้ยโอ้ยโอ้ยกิ้ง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  โอ้ยกิ้ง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  เฮ้ย นี่อันตราย ชื่อ โอ้ยกิ้งกิ้งกิ้ง มันมีเรือลำไหนที่ว่างเนี่ย เรือดำน้ำอีกแล้วแม่เหมือนเหมือนมึงขับมาเยาะเย้ยฮะ เฮ้ย มึงขับมารับเราสิ และแถมอยู่ห่างแม่งพูดเห็นแก่ตัว ส่วนพวกเราก็ต้องเกาะตรงนี้ เพื่อหาทางอยู่รอด โอ้ย เอ้ยอย่าโอ้ยเท่าไหร่ได้ไงวะ เฮ้ยเพลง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 กลัวติดลิขสิทธิ์แต่เพลงน่าจะเก่าแล้วล่ะน่าจะไม่ติด ส่วนตรงนี้น่าจะเป็นชั้นแบบ เออสะพานลอยหรือเปล่าวะ หรือว่าชั้นชมวิว ผมคิดว่าน่าจะคล้ายๆกับสะพานลอยอ่ะมันเหมือนนะค่อนข้างเหมือนสะพานลอยเลย เฮ้ยส่วนตรงนี้ ใบพัดที่ไม่ทำงาน นักดนตรีที่บรรเลงเพลง เฮ้ยนักดนตรีคงบรรเลงเพลงอ่ะเพื่อให้เรามีสติสินะอืม ดังนั้นนายเราต้องมีสติ แล้วก็ ไม่รู้สิ จะรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้ อืม นั่ง เฮ้ย เรือไทนี่ Titanic แห่งนี้ก็จะจมแล้ว เฮ้ยต้องเกาะตรงนั้น ลุสิเว้ยเราลุสิลุสิเว้ย ขาดยังจะมาขวาอ่อนแรงตรงนี้ ลุสิโว้ยตัวเราลุสิ เฮ้ยต้องรีบไปเกาะวิ่ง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  ฮึบเกาะ เรือใกล้จมแล้ว วินาทีประวัติศาสตร์ เรื่องนี้ต้องถูกบันทึกไว้ต้องมีใครสักคนหนึ่งอ่ะรอดไปบอกว่ามีพวกเรานายช่วยบอกกับคนอื่นๆได้ไหมว่าแบบ มีคนชื่อท็อปอยู่บนโลกแห่งนี้ อ่ะใครๆก็ชื่อท็อปหรือเปล่าวะอ้า กูทลาย ถ้างั้นนายก็ช่วยบอกว่า คือแบบเราอ่ะเป็นคนดีคนหล่ออ่ะเออโอ้ยไอเวนกูน่าจะเกาะไว้กูกูเกาะเกาะช่วยด้วยช่วยด้วย <laughs> ต้องปีนไปตรงนั้นแล้ว ไหนช่วยบอกกับคนอื่นๆด้วยนะว่า มีคนชื่อท็อปอยู่ และเขาอะเป็นคนดีมากมากฉันจะตายแบบนี้จริงๆเหรอวะ เฮ้ย เรือ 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 เรือมันอยู่ไหนวะ มารับกูเร็ว และไอ้เวียนสายน้ำนี่ เราต้องสร้างสติ มึงอยู่ไหนวะ มึงเห็นกูไหมเรือชูชีพ กูอยู่ตรงนี้มึงตั้งใจหากูหรือเปล่าเนี่ย กูกำลังจะตายวีน อ่า แล้วกูก็ตาย ผมต้องมีชีวิตอยู่ <laughs> เฮ้ย ผม ผม ผมต้องจินตนาการถึงวิธีการรอด ความเป็นไปได้นั้นผมตาย ไอเวนแม่ม ในความเป็นไปได้นั้นผมตาย เฮ้ย นั่น นั่นคือความเป็นไปได้ในสมัยสมองของผม แต่ความเป็นไปได้ดี เฮ้ย นี่คือโลกแห่งความเป็นจริงแล้ว ไม่ใช่ความคิด ความคิดนั้นน่ะ คือผมคิดว่าผมจะตาย เมื่อกี้คือความคิดที่ผมคิดว่าผมกระโดดจากเรือ แต่ตอนนี้ เฮ้ย เรือชูชีพ ไม่ เป็นความคิดที่ผมตัดสินใจว่าจะอยู่บนเรือนี้ต่อ เออ ความจริงๆขับขับหลบเรือก็ได้นะ เมื่อกี้แม่งเห็นอะไรฟาดหัวกู เย้ทุกคนรอด เฮ้ยทุกคน พวกเรารอดจากเรือ Titanic นี้ได้แล้ว <laughs> รอดจริงด้วย <laughs> การตัดสินใจว่าจะอยู่บนเรือต่อ แล้วไม่กระโดดลงไปในน้ำแล้วก็ มั่นใจว่าตัวเองแบบอยู่ในน้ำแล้วแบบว่ายน้ำเป็นอ่ะ เออ เฮ้ย เดี๋ยวฉันเป็นคนขับเรือเอง เดี๋ยวฉันจะรับเพื่อนายเองทุกคน เฮ้ย นั่นเรือ เฮ้ย มาช่วยพวกเราแล้ว เฮ้ย สวัสดีครับ นี่นั่นเรือ เฮ้ย มาช่วยพวกเราแล้ว เรือลำนั้นน่ะ รีบ รีบ รีบขึ้นไปเลยทุกคน เฮ้ย เรือลำนี้นี่มัน เฮ้ย มาช่วยพวกเรา เย้ เรารอดจากการจมของเรือ Titanic ได้ ขอบคุณมากเลยครับ เฮ้ย และตอนนี้ไม่รีวิวเรือ Titanic และนี่คือเรือที่ช่วยผมไว้คือเรือ อันนั้นนะครับ และนี่คือเรือที่ช่วยผมไว้ เฮ้ย เกือบตายแล้วสิ เฮ้ยทุกคน เย้ เรารอดจากเรือ Titanic นี้แล้ว เฮ้ย รู้สึกตัดสินใจถูก การที่เราไม่มั่นใจในฝีมือว่ายน้ำของตัวเองนี่ ดีจริงๆ เฮ้ย ดีนะที่สมองของเราคิดถึงความเป็นไปได้ที่แบบอันนั้น แล้วคุณใช่เจ้าของเรือลำนี้หรือเปล่า เออ ใช่นะ นั่นภูเขาหรือผู้แข่งใช่ไหมที่นายอันนั้น เออ ใช่ครับ ที่เรือทำให้เรือ Titanic จมอ่ะ ก็ใช่ครับ อืม จริงๆแล้วอะเรือลำนี้คือเรือลักพาตัวคนไป แล้วก็เอาไปขายไต แล้วก็ตับ แล้วก็อวัยวะของพวกแกทั้งหมดไง ฉันจะฆ่าพวกแกทิ้ง อ้าว ชิบหายแล้ว เออ ฉันแค่ล้อเล่นนะ <laughs> อ๋อ คุณแค่ล้อเล่นใช่ไหม ใช่ ฉันแค่ล้อเล่น และนายจะตามฉันมาทำไม ผมคิดว่าคุณที่เป็นเจ้าของเรือก็ อ๋อ ถ้างั้นนายช่วยทำตามคำสั่งของฉันด้วย โอเคครับ โอเคครับ เออ แล้วคำสั่งอะไร อ๋อ ก็ถูพื้น แล้วก็เอาเงินมาให้ฉันด้วย โอเคครับ เอาไป ขอบคุณ และฉันขอบอกว่าจริงๆแล้ว ฉันไม่ใช่เจ้าของเรือลำนี้ อ้าว คุณทำแบบนี้ได้ไงอ่ะ บ๊ายบาย ในข่าว โอ้ มีผู้รอดชีวิตจากเรือ Titanic ยินดีต้อนรับสู่นิวเบาะเท้า และตอนนี้นี่คือรายชื่อของผู้รอดชีวิตบนเรือ Titanic ทั้งหมด คุณได้หนึ่งร้อย point เพราะคุณผู้รอดชีวิต เย้ เฮ้ย หลังจากที่ผมรอดชีวิตบนเรือ Titanic ไป ผมก็ไม่กล้าขึ้นเรืออีกต่อไป แล้วก็ ไม่กล้าขึ้นไป แล้วก็ เฮ้ย นี่คือเรื่องราวของผม ทั้งหมด ที่ได้ขึ้นเรือ Titanic นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วย แล้วก็ไปดูคลิปหน้ากดแชร์ด้วย เออ แล้วก็ไปดูคลิปหน้า คลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อ การประจนภัยของผมจะเป็นอะไรต่อในเกม Roblox แห่งนี้ ก็บ๊ายบาย